อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ผมแอดนายจากเพจนายคุงนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองครับของ Deck Profile นะครับผม อ่ะวันนี้ผมจะมาจัด deck กำปั้นเพลิงนะครับของกาโอในซีซั่นสองนะครับ หรือภาค H นะครับ ภาคฮันเลดนะครับ ในช่วงแรกนะฮะแต่ทีนี้ deck นี้ได้มีการอัปเดตนะครับ คือซับมาเรื่อยๆจนถึงบล็อก X เอส พี นะครับผม ซึ่งอ่านี่ครับการที่ซับมานะครับ ราชันนักสู้กำปั้นเพลิงรุ่นที่สี่ดำนะครับ ด้วยความสามารถที่บอกว่า การ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยความสามารถของคู่แข่งนะครับ และไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะ กับเมื่อเริ่ม attack phase ของเรา ถ้าจนจบ turn นี้ item บนสนามที่มีคำว่าหมัดในชื่อการ์ดนะครับ จะได้รับ critical บวกสองและ penetrate กับ double attack นะครับผม ก็คือหมัดจากไม่มีเลยเลยนะครับ จะได้ penetrate กับ double attack นะครับ แล้วก็ตัวเองก็จะมี penetrate soulguard นะครับ ก็สู้กับ power ของ power ดำที่ปรับมาใหม่ก็จะเป็น เก้าพัน นะครับครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับผม มาอ่ะ flag กับ buddy ก็อธิบายไปแล้ว แต่เราจะอธิบาย buddy ใหม่อีกรอบนะครับผม เนี่ย อ่ะ ราชันนักสู้กำปั้นเพลิงรุ่นที่สี่ดำนะฮะ power เก้าพัน defense สามพัน critical สาม เป็นไซส์สองนะครับ call cost นำการ์ดบนบนสนามของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ และจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ ความสามารถก็คือ การ์ดทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง และไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ กับอีกความสามารถหนึ่งก็คือ เมื่อเริ่ม attack phase จนจบ turn นี้ เดี๋ยวนะ attack phase ของเรานะครับ จนจบ turn นี้ item บนสนามของเราที่มีคำว่าหมัดในชื่อการ์ดนะจะได้รับ critical บวกสอง penetrate และ double attack นะครับผม มี penetrate และ soulguard นะครับ โอเค อ่ะ เราเดี๋ยวเราไปโซน monster กันปึ๊บ โอเคปึ๊บ อ่ะ buddy ของเราดำนะครับ เราก็เสร็จแล้ว เราก็แยกเลยเราอธิบายแล้ว ต่อไปนะครับ นักสู้กำปั้นเพลิง แห่งการปะทะอันรุนแรงนะครับ สปิเนลนะครับ ก็คือสปิเนลที่อัปเดตมานะครับ สปิเนล Dragon power หกพัน defense สองพัน critical หนึ่งไซส์หนึ่งนะครับ เออ critical ลดลงฮะ สปิเนลเรา แล้วก็การ์ดนี้ไม่สามารถ call ลงช่องกลางได้นะ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดที่มีคำว่ากำปั้นเพลิงในชื่อการ์ดที่ไม่ใช่ อ่า นักสู้กำปั้นเพลิงไม่ที่ไม่ใช่ตัวเองนะครับ จากช่อง drop เราไม่เกินหนึ่งใบนะครับนำขึ้นมือจากนั้น หากเราสวมใส่ item ที่มีคำว่าหมัดอยู่ นำการ์ดเป็นสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับผม ก็คือลงมาขุดนะครับ กำมันเพลิงหนึ่งใบที่ไม่ใช่ตัวเอง แล้วก็ถ้าใส่หมัดอยู่ก็จะได้หนึ่ง gauge ครับผม ต่อไปนะครับ นักสู้กำปั้นเพลิงแห่งการปะทะอารุณแรงนะ กันนักขึ้นดากอนนะครับ โอ้ นี่คือ ลดตัวเองไม่มี penetrate แต่มี soulguard แทนนะ power สามพัน defense หนึ่งพัน critical สอง เป็นไซส์หนึ่งนะครับผม call cost ก็คือนำการ์ดเป็นสุดของกองเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ และจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ ครับผม เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำ item ที่มีคำว่าหมัดในชื่อการ์ดจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือและสับกองการ์ดนะฮะ อีกความสามารถหนึ่งก็คือ เมื่อ item ที่มีคำว่าหมัดของเราทำการโจมตีนะ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตของคู่แข่งหนึ่งหน่วยนะครับผมถ้าหมัดมี double attack เล่นกระดำก็จะยิงสอง life นะ โอเค นี่ครับ นักสู้กำมันเพลิง Rock Bunker Dragon นะครับ power สี่พัน defense หนึ่งพัน critical สอง ไซส์หนึ่งนะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหากเราสวมใส่ item ที่มีคำว่าหมัดในชื่อการ์ดนำการ์ดเป็นบรรจุของเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ อ่า เป็นตัวเติม gauge ของ deck เติมแข่งกับสปิเนลเลย โอเค นักสู้กำมันเพลิง เอ้ย ราชันนักสู้กำมันเพลิงรุ่นที่สามอ้าว นี่ครับ แชมป์ก่อนหน้าดำนะครับ อัคคีจอมอารวาสนะฮะไซส์สาม power เจ็ดพัน defense ห้าพัน critical สองนะ call cost ก็คือนำการ์ดเป็นบรรจุของเราเข้าสู่ช่อง เอ้ย เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ และจ่ายสอง gauge นะครับ ความสามารถก็คือตราบใดที่เราสวมใส่ item ที่มีคำว่าหมัดในชื่อการ์ด การ์ดนี้จะได้รับ move และ penetrate นะครับ ตัวเองก็จะมี double attack และ soulguard นะครับผม โอเค นี่ครับ การ์ดที่ไม่ใช่นักสู้กำมันเพลิง แต่เป็นการ์ดที่น่าใส่ที่สุดครับ เพราะ deck เราไม่ค่อยได้ move นะครับ ยกเว้นไซส์สาม Boomerang Dragon Return นะ power สามพัน defense หนึ่งพัน critical หนึ่ง เป็นไซส์ศูนย์นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้นะครับเป็นความสามารถแล้วนะ เราสามารถนำการ์ดบนมือหนึ่งใบของเราเข้าสู่ช่อง gauge เพื่อจั่วหนึ่งใบ และนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือนะครับ คือตีเอามือแปะ gauge และจั่วนะครับ คือเปลี่ยนมือได้นี่เอง โอเค soul monster ก็หมดแล้ว ต่อไปนะครับปึ๊บปึ๊บโอเค ต่อไปเป็นโซน item นะครับ นี่ครับ หมัดเพลิงดาโกพัทนะครับ power สี่พัน critical สอง equip cost นะครับ ก็คือจ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับ การ์ดนี้ในสนามไอ้การ์ดนี้บนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือ การ์ดนี้จะได้รับ critical บวกหนึ่งเท่ากับจำนวน monster บนสนามในช่องกลางนะ เอ้ยบนสนามของเราเฉยๆไม่ใช่ช่องกลางนะ deck เปิดกลางนับช่องกลางแปลกๆ โอเค อันนี้ครับ หมัดเหล็กกำปั้นเพลิง ดาโกนักขึ้นนะ power สองพัน critical สอง เอ๊ะ เอาเอาใหม่เอาใหม่ epic cost นะครับ นำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับ การ์ดทุกใบบนสนามของเราได้รับ power เอ้ย ใช่ทุกใบเลยนะฮะ การ์ดทุกใบบนสนามของเราได้รับ power สองพัน เท่ากับจำนวนการ์ดใน soul ของการ์ดนี้ ว้าว แล้วก็เมื่อการ์ดนี้โจมตีนะนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge หรือเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะ ต้องเลือกหนึ่งอย่างนะ เมื่อการ์ดตีเลย เมื่อตี item ก็ใส่ทั้งหมดหกใบนะ โอเค ต่อไปครับ ไปโซนเวทมนต์นะครับ อ่ะ deck เปิดกลางก็อะไรที่ขาดไม่ได้ก็คือโล่นะ อ่ะ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวนะครับ ร่ายการ์ดนี้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและเราไม่มี monster ในช่องกลางเท่านั้นนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี และเราจะได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ครับผม มีโล่เขียวก็ต้องมีโล่ฟ้านะครับ Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้านะครับ เป็นเวทมนต์ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมโจมตีนะครับใน turn คู่แข่งและเราไม่มี monster ในช่องกลางเท่านั้น ยกเลิกการโจมตีนะครับ และนำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge นะ ต่อไปดากบอลนะฮะ เป็นการเอาไว้กัน monster เราตายนะ เราสามารถร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเราไม่มี monster ในช่องกลางเท่านั้น เป็นเคาน์เตอร์ เลือก monster บนสนามของเราหนึ่งใบนะ ครั้งต่อไปในใน turn นี้ที่ monster นั้นจะถูกทำลาย เราจะได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นสองหน่วยและ การ์ดนั้นจะยังคงอยู่บนสนามของเรานะครับ การ์ดกันตาย อ่านี่ครับ โล่ที่ภูมิใจนำเสนอถ้ามือเราน้อย โอเค เราสามารถเออ Dragon Shield โล่แห่งมังกรดาบนะครับ เราสามารถร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่ง และเราไม่มี monster ในช่องกลางเท่านั้น เคาน์เตอร์นะ ยกเลิกการโจมตี จากนั้น ถ้ามือเรามีการ์ดหนึ่งใบหรือน้อยกว่า หรือถ้าเรามีพลังชีวิตสองหน่วยหรือต่ำกว่า จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ฟิง เนี่ยการ์ดที่ขาดไม่ได้บัสเอ็กลิงนะครับ ใส่ทุก deck นะครับ ที่เป็นดราก้อนโบที่ทำ wave ได้ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อใน turn ของเรา สั่งโจมตีตั้งแต่สามครั้งหรือมากกว่าเท่านั้น Link Attack นะครับ นับไปหนึ่งครั้ง เคาน์เตอร์นะครับ ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดนะครับ นำหนึ่งใบนั้นขึ้นมือที่เหลือเข้าช่อง gauge และเราจะได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับ และเราสามารถร่ายบัสเอ็กลิงได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ โอเคฟึบไว้ตรงนี้ อ่ะ มังกรสวรรค์ชั้นฟ้านะเป็นเวทมนต์ ร่ายการนี้ได้เมื่อ ช่อง drop เรามีการ์ดสิบใบหรือน้อยกว่านะครับ cast cost ก็คือจ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับ นำการ์ดสามใบในช่อง drop เราเรียงใต้กองการ์ดนะครับ เพื่อจั่วการ์ดสองใบนะครับเราสามารถร่ายมังกรสวรรค์ชั้นฟ้าได้ turn ละครั้งนะครับ โอเค เรามาถึง Impact นะครับ นี่เลย การ์ดที่จะโปรโมทเพราะเท่มาก Gigantic Crusher นะ Impact ที่หลายๆคนลืมนะครับผม ครับผม ก็คือ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิตสี่หน่วยหรือต่ำกว่า และเราสวมใส่ item ที่มีคำว่าหมัดในชื่อโดยเราและคู่แข่งต้องไม่มี monster ในช่องกลางนะครับ เงื่อนไขจะคล้ายๆกับกันทัวร์แต่ต้องมีหมัดในชื่อนะครับเอ้ยหมัดที่ใส่อยู่นะฮะ cast cost ก็คือจ่ายสาม gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสี่หน่วยและความความเสียหายเนี้ยไม่สามารถถูกลดลงได้นะครับ ครับผม ใส่สามไปเลย โอเค เรามาถึงช่วง combo นะครับ deck นี้เป็น deck ง่ายๆครับที่ combo ได้ง่ายมาก อ่ะถ้าเริ่ม turn เรามีคนนี้ เราก็ใช้คนนี้ได้ มันจะเล่นกันต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ deck นี้ มือหกใบอ่ะสมมติมือหกใบมีงี้ ปึ๊บปึ๊บ เอาโลเขียวโลฟ้า ก็ดำ อ่ะก็สปิเนลก็ได้ โอเคประมาณนี้ปึ๊บใช่ไหมครับ นี่นะ การ์ดสองใบเขาเก็บ ปึ๊บสมมติเป็นมอนติด monster ไปหนึ่งอ่ะเพื่อให้แบบเผื่อทำสปิเนลได้ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ได้สองใบก็ได้ นี่นะครับ ครับผมเริ่มหลังสมมติ จัว เอ้ย ต้องแบบ ยังไงดีอ่ะเอาเล่นไปเลยก็ได้จัวครับ เราก็ดูว่าในมือเรามี อ่ะ charge and draw ครับ ได้ตัวเอง โอเคอย่างแรกครับเราก็ต้องลงใบนี้ จ่ายหนึ่ง gauge ครับนำการ์ดไปบนสุดของเราเข้าสู่ soul ปุ๊บ ถ้าถ้ามันเข้าสนามครับ search หมัดหนึ่งใบขึ้นมือ โอเคเราก็ search ใบนี้ขึ้นมือสับกล่องการ์ดปุ๊บ อย่างนี้เลย โอเคครับ ปุ๊บเอาใบนี้ขึ้นมือ ต่อไปนะครับ เอาใบนี้ลง อ่าต้องต้องบอกใส่ก่อน เรา search มาเราก็ใส่เลยนะครับจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยครับ แล้วก็การ์ดใบบนสุดเข้า soul นะครับปุ๊บ โอเค จริงๆแนะนำให้ใส่ใบนี้มากกว่า โทษนะ อ่ะใส่ใบนี้มากกว่านะครับ จ่ายหนึ่ง gauge ครับ และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย การ์ดใบนี้ที่แนะนำให้ใส่เพราะมันจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถคู่แข่งนะครับ โอเค ต่อไปครับ ลง Spinel Dragon นะครับ เมื่อลงขุดการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ เอ้ย ขุดกำมันเพลิงหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ ปึ๊บ และถ้ามีหมัดชาร์จ gauge หนึ่ง แล้วก็ ลงดำนะครับ buddy call จ่ายหนึ่ง gauge เอาทับการ์ดหนึ่งใบบนสนาม โอเค นี่ turn สอง เราจะประกาศ double attack นะครับ ใบนี้จะเป็นสี่คีแล้วตรงนี้จะเป็นหกคีนะครับ โอเคหกคี penetrate ครับ แล้วก็ตั้งหกคี penetrate แล้วก็สามคีแล้วก็สองคีครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเออมือ advance ถ้ามือมีใบนี้ด้วย เราก็จะลงขึ้นไป จะเป็น เอาใบนี้แซะข้าง เอาแล้วก็มือหนึ่งใบ top ครับ แล้วก็จั่วหนึ่ง ปึ๊บ จั่วปึ๊บ แล้วก็ขึ้นมือ สามคีสองคีสองคีแล้วก็สองคีนะครับ ครับผม จะเป็น deck ที่เล่นง่ายประมาณนี้นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับกับการ รีวิว deck profile ของ deck กำมันเพลิงนะครับ ที่ ซับมาใน เอ็กซ์ เอส พี นะครับ ครับผม ก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับ ช่องนี้ด้วยนะครับ เพราะเพิ่งเริ่มทำนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำต่อนะครับ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย